เออกูได้ยินเสียงมึงเนี้ย แล้วมึงได้ยินเสียงกูไหม ชิบหายอะไรเหี้ยกูได้ยินเสียงมึงรีดเหรอ แล้วมึงปิดไหม
กินมึงเป็นใครเนี่ย
ใครไอ้เหี้ยอะไร เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมตัวกูอย่างเงี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ทำไมมึงใส่เสื้อแบบ มันแบบมันแบบ I love แล้วก็ดอแล้วก็แม่งมีรูปไอ้นั่นอะข้างล่างอะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยกูเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ยทำไมกูเป็นอย่างงี้ กูจำได้กูไม่ได้เป็นตัวอย่างงี้นี่ กูได้ทำ
ไอ้เหี้ยแม่งมันจะ แบบมันจะมาแบบเวฟแรกๆเลยเว้ยมาสัก แม่งห้องที่10อะไอ้เหี้ยแม่งจะมาตัวหนึ่ง
สักตัวไม่ต้องมีสักตัวหนึ่งเลย
ไอ้เสื้อ
อะไรมึงเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่เจอเหี้ย
ยัง
แต่เจอห้องมืด ไอ้เหี้ย เต้แม่งไม่แค่มีแต่ห้องมีนั้นอันเดียวไอ้เหี้ยจะเจอกันนะ เฮ้ย แปลกๆ เฮ้ย
ฮ่าฮ่า โอ้ยเฮียมึงมาตอนนี้เลยเหรอเกินไป
ไปยัง เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
ชิบหายชิบหายป้า ไอ้เฮียมึงมาตอนนี้เลยเหรอไอ้สัสเอ้ย ควยเอ้ย ตายห่าเลยไอ้เฮียกูเพิ่งเริ่มเกม2 นาทีเฮียกูตายห่าเลย
ไปไหม พ่อมึงตัวเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
ไปแล้วไปแล้ว ไอ้ตัวเขียวเขียวไอ้ตัวเขียวเขียวเฮียแม่ง
ว่า
มาเวฟแรกๆเลยไอ้เฮียกูตายเลยไอ้เฮียเอ้ย
มึงอัดคลิปไปไหมแม่งโคตรดวงดีอ่ะ
กูอัดไว้อยู่ไง
โคตรดวงดีอ่ะไอ้เหี้ยเจอห้องที่8พ่อมึงเล่นเกมแรกก็เจอแบบเจอไอ้ตัวโหดเลย ว้า
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่ มาปะ
มาเลย
กูหลอนแล้ว
<laughs> โอ้
อ้าวไอ้เหี้ย
เออเออเฮียทำไมไม่เจอหนักๆเลยดีๆเออไอ้เหี้ย เลย
แล้วว่าเราจะถึงเนี่ย
เออ
ไปกู เฮ้ยเอาไม่ได้ด้วย
อีกครั้งหนึ่งไอ้สัส
โคตรเหี้ยทำไมเจอเหี้ยอะไรต่างๆวะเจอก่อน เคาะประตูทำเหี้ยอะไรแจ็คโดตก ชิบหาย
เออ
ตู้
มันมาอีกแล้วเหรอ มันมาอีกแล้ว <laughs> เออไอ้เหี้ยสองรอบ เจอสองรอบเลยเย็ดแม่ง ไปแล้ว ไอ้
เยอะแยะ
เหี้ยชิบหายเลย
เมื่อก่อนแบบโคตรเบาเลยนะเว้ยแต่ตอนนี้แม่งไอ้เหี้ย
เล่นของใหญ่ไอ้ต้อนรับคนกลับมา
มาเจอคนดีเราได้จะเอาไอ้ฟิวมาเล่นด้วย
ไอ้ฟิวเนี่ยนะมันจะเล่นโลบูดอะ
ฟิวมาเล่นด้วย เฮ้ย
มันมาเลย
อ้าวเตรียมเอา
เออ ไอ้นี่มาก็ปกติหน่อย
ที่อะไรตายวะ
ไอ้เจดี ไอ้เจดีจะเอาไฟลนตาแม่ง <laughs>
แล้วพร้อมวิ่ง พร้อมลั่นปันห้า ผักบุ้งไฟแรงอ่ะ
มาแล้ว
สวัสดีจ้าแม่
มาแล้ว เฮียยางพารา เออดียางคอนกรีต
อ้าวติด
<laughs> ติดติดไอ้เหี้ย
อ่ะ
มึงตามหลังมึงมา
ซ้ายขวา
ตามหลังมึงมาแล้ว
อ่ะเปิดสิว่า
<laughs> ประตูไม่เปิดให้เรียบร้อย
กูตายแล้ว
เอ้ยยังรออยู่ยังรออยู่ยังรออยู่เฮ้ย ระวังมือ
ตึกแสก ตายเปล่า ไปก่อนไปลุยต่อ เฮ้ยไม่เปิดเองไงแบบ คุณหลอนแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มียา <laughs>
เหี้ยอะไรไปเช็ค ผิดที่อะไร ไอประตูที่เท่าไหร่วะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งหลอกดาวไอ้เหี้ย
ไม่หรอก กูฟัง เดี๋ยวไม่เฮ้ยพีซีอะไรสัตว์อยู่ไหนวะ ฮะ
ข้างหลังมึงอะ
เอากูเดินผิดทางเหรอ ขอโทษ
ไอ้เหี้ย
พ่อ แม่งกัดกูทีแม่งเหลือครึ่งหลอดไอ้สัตว์ 45
เหี้ย มึงโดนสนักเลยมึงอะ
เฮ้ย
<laughs> โดนแมงมุมมา
แม่ง เหี้ยเอ้ยแม่งทำไมมันเล่นกูดักวะ ไม่ต้องร้องน้องเดี๋ยวพี่ไปหาน้องแน่ วิ่งมาแล้ว เฮ้ย กูต้องเล่นยังไงวะ
มึงก็ย่องไปหาหนังสือ
3อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันขึ้นบนกูวิ่งแล้ว ยัดยัดยอยอยัดยัดยอ นี่เจอเล่มเดียวอย่างเงี้ยเนี่ย
1 hour later.
นี่มึงยังไม่ตายเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูอัดมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะเว้ย
ไม่กูเสียไง
เออ เสียเนี่ย
กูพูดหลอนนะไอ้เหี้ย
ตายยากนะมึงอะไอ้เหี้ยหนังหนา
พูดเก่งไอ้เหี้ย ไปถูกละ ไปกับพี่ด้วย กูโคตรเกลียดไอ้สัส
โอ้โหมืดก็มืด มา
อ่ะ
ตายไอ้เหี้ยกูไม่ได้แทงเลยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ดูไอ้เหี้ยแม่ง เข้าเกมได้2 นาทีแม่งมันตายอ่ะแม่งเหลือกูคนเดียวอ่ะ
กูได้เอาเกมมาได้2 นาทีไอ้เหี้ยนี่เล่นครึ่งชั่วโมงอ่ะไอ้เหี้ย กูกลับมาเป็นปกติแล้วไอ้เหี้ย
แบบไอ้เหี้ย เกือบเมื่อกี้ แบบเมื่อกี้แม่งคอนเทนต์ได้เลยว่าไอ้คอนเทนต์ได้เลยแบบกลับเล่นได้แค่2 นาทีมึงเล่นกูแล้วไอ้เหี้ยลง ไอ้เหี้ยแมงมุม
เออ
ไป
เฮ้ย
โคตร TikTok อะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ไอ้มึงเปิดดิ
เออเหี้ยเปิดสักทีเหี้ยแม่งเมื่อกี้กุญแจแม่งติดคารูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงดูกูไอ้เหี้ยกูขยับเป็นเฟรมเลยไอ้สัส <laughs>
กูไม่เปิดไฟฉายเล่น ดีกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาไว้แบบใช้ได้ ตาสามแล้วอีก ขอแค่ไม่เจอไอ้ซีไอ้ตัวอะไรเขียวๆตัวเคบอะ ไป อ่า
มีอะไรใช่ไหม
มันมา
มาก็เหี้ยละ มาได้
เนี่ยมันมาแล้วอีก
ไม่มา
ไม่มา
แต่ประตูหน้ามาแน่ เชื่อกู
ไม่มา
ไม่มาว่ะแปลกๆไอ้เหี้ยมันเงียบแปลกๆว่ะ เฮ้ยเจอเทียน
เทียนดิ เอาดิเก็บ
เก็บอีกเออ
มันมาแล้วเนี่ยหลังประตูเนี่ย อ้อ ไม่มา ไม่เจอ
ไฟดับ
รีบเขา
ไม่มีอ่ะไอ้เหี้ยมันเงียบวะ
เงียบเงียบแปลกๆ
เฮ้ยไอ้แค่กูกระตุก ชิบหายละ
เฮ้ยแสดงว่าแม่งมันมี เฮ้ย ไฟฉายเต็มหลอดแล้ว
เฮ้ยกระตุกเหี้ยอะไรวะ
ไม่อาจไม่เจอ ปรับเฟรม ไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูเข้าปะไอ้เหี้ยกูเข้าเตียงนอนเฉยเลยไอ้เหี้ย อยู่ๆกูก็ง่วง
กูเจอกุญแจยังเนี่ย
ยัง กูเจอแต่ตัง
ไปผิดวะ เฮียอะไรผิดวะ
เจอแต่ตังเนี่ยไอ้เหี้ย
กูหลอนละ กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เออเจอแล้ว
มา ไอ้เหี้ยแสงไฟแม่งอลามจามเลยไอ้เหี้ย
ไป อะไรอะ เออสามยังไม่เจออะไร
เปิดประตูปุ๊บไฟกระพริบ ไม่ใช่ไฟกระพริบ
ตาย
กูตายไอ้เหี้ย
ตายคู่ไอ้สัส
ไฟดับ ไอ้สัส กูตาย อีกแล้ว
1 hour later.
ต่อ ยาวฮะยิน
เหี้ยถ้ากูไม่เตือนมึงนะไอ้เหี้ยมึงได้ตายอยู่ห้องนั้นแน่ <laughs>
ก็จะตายอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเลือดกูดิ
ห้องมืดอีกแล้ว โอ้โห
รีบลงเลย
ตายเลย
ตาย กูว่ากูซื้อของมากูต้องใช้เลย
กูเป็นใครอีกแล้วเนี่ยกูเป็นใครอีกแล้ว
น้ำยาวิ่งเหนื่อยวะ ไอ้เหี้ยเด้อ
กูเป็น
พร้อมยังหนูไปนะ
ไปเลยไปเลย กูเป็นใครอีกแล้ววะเนี่ย <laughs> รอกูได้รอกูได้เดี๋ยวกูตายมันมาแล้วกระพริบแล้วกระพริบแล้วกระพริบแล้ว
มึงเอาตู้นี้ดิมึงกดตู้กูดิ ใช่ มาแน่นะวิ่ง
ไฟแช็กกูจะหมด
ใช้เยอะ เฮ้ย
ว่า
น้ำยาเนี่ยเอามาไม่เก็บดิ
น้ำยา เดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตายอีกทำไงอ่ะ
น้ำยา แล้วก็เลย ไอ้เหี้ยนี่แม่งรูทของด้านบนแล้วก็วิ่งมา VR ไอ้สัส ห้องเท่าไหร่นะเมื่อกี้
25แล้วเนี่ยตอนนี้25แล้ว
ไปแล้วก็เลย
ลงไป
รีบๆเลยไอ้เหี้ย โอ้ พี่ที่อะไร กินไฟกระพริบ
ใช่เหรอ ใช่จริงด้วย
เออ ไป ห้องนี้มีของดี มีไฟแช็ก
กูจะรอดไหมเนี่ยให้ด้วยความแหลกขนาดนี้ โอ้โหเฮียกูเดินช้ามากเลยเพื่อนเอ้ย
แล้วกุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย กุญแจอยู่ไหนเนี่ย
กุญแจ กุญแจกุญแจกุญแจอยู่ไหนวะ แจแจเอ้าเฮียกุญแจอยู่ไหนอะ
ไอ้แม่งไม่ตอบกุญแจให้ เกมดีไอ้สัส
กุญแจอยู่ไหนวะ แสงไฟมันบอกอยู่ตรงนี้นี่นะ ยังอย่าบอก ไอสัตว์
เอาเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้ว
<laughs>
ก็เทีย ไป30
กูเป็นบุญตามากเลยกูรอดมาถึงตรงนี้
สองอยู่นี่ถึงด่านวิ่งแล้วระวังมันมานะ
ไม่เป็นไรนี่มัน สาม แอก
อุ้ย
มาแล้วไอ้เหี้ยด่านวิ่ง
โอเค
ตายแน่ไอ้เหี้ยถ้
พี่ไอ้เหี้ยอะไร
ากูแหลกกูตายแน่เพื่อนนี่
ไม่ตายเว้ยเราเป็นอมตะ
ธรรมดาเหี้ยอะไร
น้ำยา เพื่อน
กูตายแน่กูค้าง
ไม่ตายเพื่อน ตรงกลาง
กูติด
กลางกลางเลยเว้ย กลางเลยเพื่อน
มันมาไอ้ตัวเขียวๆ
มึงก่อน
เข้าตู้เข้าตู้ดิเข้าตู้ เออเออ เออ
ไอ้ยังไม่ทัน